โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Trick Bass by Kru Film Music Expert นะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะมาแบ่งปันเรื่อง การใช้ Dynamic ในแต่ละท่อนเพลงนะครับ ก็มี น้องๆถามกันเข้ามาว่า เฮ้ย หลายๆครั้งเนี่ยเราไปดูการเล่นสดเนี่ย บางทีไปดูแบบไม่ใช่มืออาชีพไง เป็นการประกวดดนตรีอะไรเงี้ย ก็จะพบว่า เฮ้ยทำไมพอบางเพลงเป็นสมมุติเป็นเพลงช้าเนี่ยนะครับ เบสดังจังเลย แต่พอเป็นพวกเพลงเร็วหรือว่าท่อนฮุกอะไรเงี้ย เครื่องดนตรีอื่นโหมเข้ามาเบสกับ อยู่ในระดับกำลังดีพอดีหรือว่าเบาเกินไปอะไรเงี้ยนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับเรื่องการวาง dynamic ของแต่ละท่อนเพลง ไม่ใช่แค่การเล่น dynamic ในแค่ groove หนึ่งละนะครับ ไม่ใช่แค่แบบหนึ่ง เนาะไม่ใช่แค่การเล่น dynamic ที่แบบโน้ตนี้ควรดังควรเบาน้ำหนักดังเบาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้วใน beat ไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นละ มันรวมอย่างนั้นด้วยนั่นแหละ <laughs> นะครับ แต่ว่า ในแต่ละท่อนเพลงเนี่ยมันก็จะมีการโหมการเบาเพื่อให้ได้ feeling ของเพลงด้วยนะครับ ได้น้ำหนัก dynamic ต่างๆของเพลงตรงนั้นด้วยนะครับ ทีนี้เราควรที่จะทำอย่างไรดีนะครับ อันดับแรกเลย ถ้า สมมุตินะ ถ้าเราเป็นพวกชาวล็อกนะครับ เพลงที่แบบโหสาดกันนำกันทั้งเพลงเลย อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็ balance เสียงให้ดีๆนะครับ เพราะว่าในเพลงเนี่ยมัน สาดเข้าไปอยู่แล้วนะครับ สับเข้าไปอยู่แล้วเนาะ ใครที่มี compress เป็น effect compress เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ compress ให้มันเยอะๆได้เลย เพื่อที่เสียงมันจะได้แบบ มีความหนึบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นในแนวพวกแจ๊สป๊อปฟังก์นะครับ พวกเนี้ยต้องการ dynamic ของแต่ละท่อนที่มัน แตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ในการที่จะตั้ง ค่า ของเอฟเฟกต์ตัว compress เนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องตั้งไว้ไม่ได้กดมาก ไม่ได้บีบอัดมากนะครับ พวก compress limiter เนี่ยนะครับ แล้วก็ ปรับ balance sound ก็คือปรับให้มันอยู่กึ่งกลาง คือไม่ดังเกินไป ไม่เบาเกินไป ให้มันอยู่กลางๆ แค่นั้นก็พอนะครับผม หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์อีกอันนึงช่วยก็คือเป็นตัว boost นะครับ เป็น boost เสียงให้มันดังขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าหลักๆคือควรที่จะปรับให้มันอยู่ค่ากลางไว้ เราควรที่จะไล่ dynamic ที่น้ำหนักมือเราได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ตั้งแต่ต้นเพลงท้ายเพลงเลย หรือว่าทุกเพลงเลยเนี่ย เราซัด dynamic ที่แบบโหอัด เท่ากันหมดเลยเงี้ย เนี่ย ท่อน verse ท่อน pre ท่อน hook เนี่ยท้ายเพลงต้นเพลงเท่ากันหมดเลยเงี้ยมันก็จะไม่ได้ dynamic ของตัวเพลงจริงๆนะครับที่ควรจะเป็นอะเนาะมันอาจจะทำให้ อย่างที่บอกตอนต้นคือปัญหาคือบางท่อนเบสมันดังไปบางท่อนเบสมันเบาไปนะครับควรที่จะตั้ง volume ไว้ประมาณกลางในท่อนที่เบสมัน หรือว่าดนตรีเนี่ย dynamic ของเครื่องดนตรีเนี่ยไม่ได้แบบ peak มากแล้วก็ไม่ได้เบาบ้างไม่ได้เบามากนะครับควรที่จะ กะประมาณ volume แล้วก็ น้ำหนักมือ เรื่อง dynamic ตรงนั้นไว้ประมาณนี้นะครับผมทีนี้ในท่อนที่ ต้องการเบาหรือว่าต้องการดังเราควรที่จะเล่นเบาหรือเล่นดังอย่างไรนะครับอันนี้ง่ายมากคือให้เราสังเกตการโหมของเครื่องดนตรีอื่นเครื่องไหนดี กลองชุดเลยนะครับดูง่ายๆเลยถ้าเกิดกลองชุดเนี่ยเขาเริ่มโหมเข้ามาเริ่มใส่ของเข้ามาเริ่มมี dynamic ที่ดัง ขึ้นมาเนี่ยตึ๊ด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 เนี่ย เราสามารถเล่น dynamic ตามกลองชุดตรงนั้นได้เลยนะครับเพื่อที่ มันจะได้ไปกับ feel เพลงด้วย feel กับ ตัวที่มือกลองเขาส่งมาด้วยนะครับเพราะกลองมันก็เป็นฐานให้กับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องตาม feel ตรงนี้ด้วยนะครับ นี้ พอเราฟังและเครื่องดนตรีชิ้นอื่นอ๋อ dynamic ประมาณนี้เราก็ลอง กะให้มันไม่ล้นเกินไปด้วยนะบางทีแล้วแบบ dynamic กำลังกลางอยู่แต่ว่า ตัวมือเบสเองเนี่ยตัวคนเล่นเบสเองเนี่ยมันมากเกินไปก็แบบโหใส่เต็มที่นึกว่ามันสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีเผื่อประมาณการไว้นิดนึงประมาณการเผื่อไว้อีกนิดนึงว่าเฮ้ยเผื่อมันไปได้สุดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะอาจจะแบบยังไม่ปล่อยสุดอะเนาะหรือถ้าใครที่แบบ ปล่อยสุดไปละโห dynamic มาเต็มเลยอาจจะต้องใช้พวกเทคนิคอย่างอื่นช่วยอย่างเช่นการ slap อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยก็จะ แล้วแต่การวางแผนละนะครับ dynamic มันเป็นเรื่องที่เราต้องซ้อมตั้งแต่ในห้องซ้อมด้วยนะครับแล้วก็ต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่ละ stage ในแต่ละเวทีที่ สภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกันในห้องซ้อมใน เวทีประกวด ในผับในเวทีกลางแจ้งสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกันเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องสะสมประสบการณ์แล้วก็ช่างสังเกตด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วก็เล่นแบบที่เราเคยเล่นเนี้ย เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมือนกันตัวแปรมันเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปมันก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปตรงนี้เนาะเชื่อว่าเมื่อเราสังเกตแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มากๆแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่ จัดเรียง dynamic ได้ในแต่ละท่อนเนี่ยได้ไล่ระดับค่อยๆไต่ระดับ peak ลงมาเบา peak สุดอะไรเงี้ยได้ดีมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเรียนเบสอย่างจริงจังมีคอร์สเปิดแล้วนะครับ Pro Bass in One Course ซึ่งราคาถูกมากๆแล้วก็ช่วงนี้โปรโมชั่นด้วยเนาะ แล้วก็ยังมีสิทธิพิเศษคือถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสามารถนัดเวลาเพื่อวิดีโอคอลคุยกันอย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่ผมจะได้อธิบายแล้วก็สอนจนคุณเข้าใจอย่างจริงๆนะครับสอนตั้งแต่ เบื้องต้นเลยแหละนะครับจนโปรจนสามารถคิดลายเบสได้เทคนิคต่างๆ slap tapping นะครับการเล่น harmonic note การ improvise การโซโล่อะไรอย่างนี้หมดเลยนะครับก็สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือใครที่มีปัญหา เกี่ยวกับเบสเกี่ยวกับการเล่นเบสการเล่นดนตรีต่างๆเนี่ยก็สามารถสอบถามกันเข้ามา ในช่วงนี้ก็ได้นะครับเราก็จะเอามาทยอยตอบให้เนาะคราวหน้าจะเป็นอะไรก็ลอง inbox เข้ามาครับผมคราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ